สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับตอนนี้คำถามที่สปสช.ได้รับอยู่ตอนนี้คือว่าถ้าเป็นโควิดแล้วนะครับอยากรู้ว่าตัวเราเองติดโควิดเนี่ยต้องไปตรวจที่ไหน นะครับอันที่สองก็คือว่าถ้าเกิดตรวจแล้วเนี่ยนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลจะ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายไหมและถ้าเกิดวงเงินในประกันชีวิตเนี่ยไม่ครอบคลุมแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยต้องจ่ายเองหรือเปล่านะฮะรัฐบาลมาดูแลอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็น คำถามที่เราเจอกันบ่อยๆปี 2545 ก็เลยเกิดระบบ ขึ้นมาระบบหนึ่งเรียกว่าระบบหลักประกันสุขภาพ ถ้วนหน้า
ค่ะ
ครับแปลว่า ประชาชนเนี่ยนะครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมีสิทธิ์ ที่จะไปรับการรักษาพยาบาลนะฮะยังโรงพยาบาลที่รัฐกำหนดขึ้น นะครับซึ่งโรงพยาบาลนั้นอาจจะเป็นรัฐก็ได้เอกชนก็ได้นะครับโดยที่
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายนะฮะไม่ต้องเสียตังค์แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการรักษาฟรีนะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการรักษาเนี่ยแทนที่จะไปเรียกเก็บกับประชาชนก็มาเรียกเก็บกับสปสช.
เท่าที่นิวทราบมาค่ะที่ผ่านมาก็จะมีผู้เข้าตรวจคัดกรองถูกโรงพยาบาลเรียกเก็บค่าตรวจคัดกรองเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเขาสามารถเรียกเก็บได้ไหมหรือว่าเป็นกรณีไหนถึงจะได้ตรวจฟรีกรณีไหนต้องจ่ายเองคะคุณหมอ
กรณีที่ตรวจฟรีมี4กรณีครับ1เป็นกลุ่มเสี่ยง นะฮะ 2เป็นดุลยพินิจของคุณหมออันที่3ก่อนจะผ่าตัดคุณหมอสั่งตรวจอันที่4เป็นการออกตรวจคัดกรองเชิงรุกมี4กรณีอย่างนี้ฟรีหมด
ค่ะ กรณีผู้ที่มีสิทธิรักษาพยาบาลอื่นมีการดูแลเขายังไงคะ
ขอให้เป็นคนไทยครับสิทธิ์อะไรก็ได้
หนูมีแค่บัตรประชาชนหนูตรวจฟรีไหมคะ
นะครับเราสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยไปยื่นได้เลยโรงพยาบาลเขาจะตรวจสอบสิทธิ์เราได้เลยว่าเราเนี่ยคือใคร
อืม
นะครับแล้วมีสิทธิ์อะไร นะครับ
คนที่ร้องเรียนมาว่าถูกเก็บค่ารักษาเหมือนกันกรณีไหนที่โรงพยาบาลสามารถเรียกเก็บได้แล้วก็กรณีไหนที่โรงพยาบาลไม่สามารถเรียกเก็บได้ถือเป็นสิทธิการรักษาโดยรัฐคะคุณหมอ
ถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอันที่1เนาะเราก็ไปเข้าสู่การคัดกรองเสร็จแล้วสมมุติว่าเราไปตรวจที่โรงพยาบาลกอไก่โรงพยาบาลกอไก่เนี่ยคุณหมอท่านบอกว่าเราเนี่ยผลตรวจเราติดโควิดนะครับตามกติกาโรงพยาบาลกอไก่ก็จะรับเราเข้าไปเป็นผู้ป่วย นะครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยเราจำแนกเป็น3กลุ่ม แยกเป็นสีเนาะเหมือนไฟจราจรเขียวเหลืองแดง เขียวคือคนไข้ที่ติดโควิดแต่ไม่มีอาการเหมือนคุณหญิงหญิงเลยเป็นคนไข้สีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงสีอะไรก็ตามนะครับไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ต้องเสียสตางค์ นะครับ
ค่ะ
โดยปกติแล้วถ้าเป็นประชาชนทั่วๆไป นะครับไม่ได้มีประกันได้รับประกันจากรัฐบาลอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีกติกาเรื่องยูเจ็บโควิดหรือว่าเจ็บป่วยโควิดเนี่ยนะขึ้นมาหลายโรงพยาบาลอาจจะไม่ทราบว่ากติกามันคืออะไรนะครับจึงทำการเรียกเก็บสตางค์กับคนไข้ไปก่อนประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีความมั่นคง ในเรื่องของ ระบบหลักประกันสุขภาพนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยมาเนี่ยรัฐบาลดูแลกรณีของโควิดเนี่ยดูแลตั้งแต่การคัดกรองไปตรวจหาว่าเราติดหรือเปล่าเมื่อติดแล้วก็เข้าสู่การรักษาค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลดูแลทั้งหมด นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเกิดมีปัญหาข้อขัดข้องนะครับมีการเรียกเก็บสตังค์นะครับ ได้รับความไม่เป็นธรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลมาได้ที่สายด่วนสปส.นะครับ1426หรือสายด่วนสปสช.สายด่วน1330ได้ตลอด24ชั่วโมงแล้วก็จะมีการประสานงานกันนะครับเพื่อจะดำเนินการนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ